แจ็คแฟนฉันตั้งชื่อลูกสุดน่ารักแต่ชาวเน็ตกลับบอกให้เปลี่ยน เพราะสงสารลูกตอนโต บอกเลยว่าทั้งตื่นเต้นและแอบเห่อแบบสุดๆสำหรับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนะคะสำหรับแจ็คเฉลิมพลหรือแจ็คแฟนฉัน ที่ตอนนี้ภรรยาสาวใบหม่อนกิตยาได้อุ้มท้องลูกชายคนแรกเข้าสู่เดือนที่เจ็ดแล้ว ล่าสุดแจ็คแฟนฉันโพสต์ภาพคู่กับใบหม่อนที่เตรียมของรอต้อนรับลูกน้อยแทบจะครบทุกอย่างแล้ว ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้เผยชื่อที่ตั้งเอาไว้ผ่านทางแคปชั่นบอกว่าเตรียมของไว้ให้คากิเรียบร้อยแล้ว พ่อแจ็คกับแม่หม่อนรักคากินะครับ งานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเปลี่ยนเถอะค่ะสงสารคากิตอนโต จากนั้นก็มีแฟนๆหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างจากคอมเมนต์ดังกล่าวว่า ชื่อคากิน่ารักขอให้พ่อแจ็คใบหม่อนคากิเป็นครอบครัวที่มีความสุขรักกันไปนานๆนะ คากิเป็นชื่อน่ารักมาก ชื่อน่ากินมากเลยครับ เป็นต้น แล้วมีบางคนก็บอกว่าชื่อโคตรเท่เลย อย่าไปสนคนที่บอกให้เปลี่ยนครับ ผมชอบเท่ไม่เหมือนใครเป็นต้นค่ะก็เป็นความคิดเห็นที่ต่างกันนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของคนเรา เพราะว่ามีมากมายหลายความคิดที่แตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นชื่อที่เท่น่ากินหรือโคตรเท่ไม่เหมือนใครนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้เป็นชื่อที่คุณพ่อคุณแม่ถูกใจก็แล้วกันนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยค่ะ